กัดมาโคละผ้านี่ เว้ายากแท้
โอ้ย
คุมมันตายเจ้า
แต่ว่ามันบ่มักบักอันนี้อีหลีว่ะนี่
อืม
เออ
เห็นบ่
ข่อยบ่มักบุรพาเอามันหนีบักห่านี่เอามันหนี
มัน
ปะจิเสีย ปะจิเสีย มึงคือว่ามึงบ่มัก
เอาอีกไหม
เอาไอ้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 สร้างบุรพาจะสร้างบุรพา จะสร้างบุรพา จะสร้างบุรพาเฮ้ย มึงไปสร้างมันได้หยังมาสร้างกูดิ เออ
มันดึงหัวเลย
หาดิหาเฮ็ดมามันเป็นมนุษย์ต่างดาว ไอ้จังนี้ไปสี่บุรพาเฮ็ดหยังกันนี่
เดี๋ยวอย่างก็ได้
โอ้ ย
เรื่องตัวหน้า
โอ
ไป้หาจ้างมัน โอ้บักฮานี่มามาดูต่างดาววะ มีมากับหมาปึกปึก
กะโหลกกับมึง
งูแมงเด้อ
เก่งหน่อย
อืม
ถ้าสวยเก่งมากสวยเก่งมาก
อืม เก่งตัวบักหันเนาะไม่ค่อยเก่งปะยาย ยายค่อยเก่งปะ
ตกอีกแล้ว อาบน้ำให้มาเทีย
อืมกอดกูบัดกอดกูบัด กอดกูบัด อย่า บักบาด
เจ้าอะเจ้าเจ้ากองดาว
บักคานี่ บักกะเจ้า เจ้าอย่าเฮ็ดบ้าน เจ้าอย่าทำบุรพา
สวยจัดการสวยจัดการเร็วสวยจัดการมันจัดการมัน
เจ้าอย่าทำบุรพา โอ้บักฮานี่มักของแปลกว่ะโอ้ยมีเมียดีๆบ่มัก
ม่วงเอาเรื่องเด้ ม่วงหนาวเรื่องเด้
โอ้มันอยู่ไสวะมันอยู่แท่งบ่
เจ้า
เศร้าเศร้าเศร้าเอามันหนีอีห่านี่เอามันหนีเอามันออกจากบ้านไปดูเว้ยเอามันหนี โอ้ยบังอาจมากย้อนมึงไงล่ะผัวแล้วมาสีกูมึงหนีไปใส่กับไป เบิ้งโอ้ยมีหอดหัวเอามันหนี
บุยเพื่อนนี่แม่
โอ้หกเอามันหนีมาหกบ้านหกเมืองกันนี่ตั้งแต่มึงมาอยู่นี่ลำผัวบ่เซิงเลยอืมเอามันหนี ไปใส่กับไป
โดดบอลแบบมึงจอง
เอามันหนีบาด เอามันหนี งานตัวนี้ละผัวบ่ซ้ำเศร้าซ้ำแรงกันนะมึงคือกันมึงมาของแปลกว่ะฮะ
เอาเอาเอา
เอา เอามันหนีนะยายบุรพาน่ะ
เป็นยังก็สินักเลงแท้จะควงก็ได้
ว้ายเจ้าทินนี่นี่
เฮ้ย ข้างล่างก็ตกตู้อีก
แม่ตูน แม่ ไม่ได้ยังว่ากันขึ้นมา
มาขึ้นมาขึ้นมาลงมาขึ้นมาเร็วมามามาหายายมา
บ่
สวยมานี่เร็ว
เล่นแรงโพดว่า
มาเร็ว
สวยมานี่เร็ว
งั้นน่ะ
มาลูกมา
ใจไปอยู่แต่ตุ้มเลยว่างั้น
มาสวยมาหายาย หายายลูกมา มึงเกิดเนาะ
บ่บ่บักเจ้าอย่าเฮ็ดมัน เจ้าอย่าเฮ็ดมันเจ้า แม่งกูบ่ไหวแล้วแม่งแม่งกูบ่ไหวแล้วแฮบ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 มึงตายตั้งแต่บุรพาวันนี้แหละมึงจะเป็นเมียกู ลูกออกมาจะเป็นตัวอีหยังไปดิ เบิ้งลูกออกมาจะเป็นตัวนี้ถ้าเบิ้งได้พี่น้องเนี่ยตัดภาพไป และนี่ก็คือลูกเขาเจ้านะครับ อันนี้ตัวแรก อันนี้ตัวสอง อันนี้ตัวสามที่ข้าเจ้าได้ทำการเชิงไปเมื่อกี้ นี่คือคือหน้าตาออกมานะครับ นี่คือการกลายพันธุ์